ตอนที่ หก หลังจากที่เวนส์เดย์รู้ว่ากูดดี้อดัมนั้นเป็นบรรพบุรุษของเธอ ที่เป็นคนจะต้องมาช่วยควบคุมเรื่องนิมิต เวนเดย์เลยทำพิธีอัญเชิญให้กูดดี้นั้นออกมาฝึกพลังจิตให้กับเธอ ในขณะที่เธอกำลังทำพิธีอยู่นั้น อีนิดก็ได้เข้ามาในห้องพอดี เวนส์เดย์ก็เลยเล่าให้เธอฟังว่า เธอนั้นจะต้องติดต่อกับกูดดี้อดัมแต่มันก็ไม่สำเร็จกูดดี้ไม่ยอมตอบรับคำเชิญของเธอ จู่ๆก็มีจดหมายเข้ามาทางประตู ในจดหมายได้เขียนว่าหากต้องการคำตอบให้ไปที่สุสานในคืนนี้ เวนส์เดย์ก็เลยตัดสินใจไปที่สุสานทันที โดยที่อีนิดนั้นก็ขอติดตามเธอไปด้วย เมื่อไปถึงอีนิดก็ขอรออยู่ข้างนอก เพื่อให้เวนส์เดย์เข้าไปเพียงลำพัง ในขณะที่เวนส์เดย์กำลังสำรวจไปรอบๆนั้น จู่ๆเพื่อนๆของเธอก็ออกมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเธอ ทุกคนได้เตรียมเค้กวันเกิดมาให้กับเวนส์เดย์ โดยที่ติ่งนั้นเขาเป็นคนวางแผนทั้งหมด เวนส์เดย์เธอก็ไม่ได้ชอบปาร์ตี้หรือเซอร์ไพรส์อะไรทั้งนั้น เธอกลับสนใจข้อความที่เขียนไว้ข้างผนัง เธอได้เอามือไปสัมผัสที่ตัวอักษร มันจึงทำให้เธอเข้าไปสู่นิมิตอีกครั้ง ที่นั่นเวนส์เดย์ก็ได้พบกับกูดดี้ เธอจึงได้ขอให้กูดดี้นั้นช่วยฝึกพลังจิตให้กับเธอ แต่กูดดี้บอกว่ามันไม่มีเวลาแล้ว และให้เวนเดย์ตามหาสถานที่แห่งนี้เพื่อหยุดยั้งแคกสโตน พร้อมกับเตือนว่าเวนส์เดย์วิถีแห่งเรเว่นเป็นหนทางที่โดดเดี่ยว ไม่อาจจะไว้ใจใครได้ หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็ได้กลับมาวาดภาพที่ประตูที่เห็นในนิมิตขึ้นมา อีนิดก็ได้ตามเข้ามา แล้วบอกว่างานเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นความคิดของเธอเอง แล้วติงก็ได้ลากของขวัญที่พ่อกับแม่ซ่อนเอาไว้ มาให้กับเวนส์เดย์ในขณะเดียวกัน อีนิดก็ได้เอาผ้าพันคอที่เธอถักเอามาให้เป็นของขวัญวันเกิดกับเวนส์เดย์ด้วย ทางด้านนายกเขาก็ได้มาขอโทษครูใหญ่กับเรื่องของลูกชายที่กระทำไว้ พร้อมกับจะให้ลูคัสนั้นเข้ามาบำเพ็ญประโยชน์ให้กับโรงเรียนด้วย ทางด้านเวนส์เดย์เธอได้ออกมาดูข้อความที่สนามโรงเรียน เซเวียที่เห็นก็เลยเข้ามา และบอกกับเวนส์เดย์ว่าถ้ามีอะไรให้เขาช่วยก็บอกเขาได้เสมอ ทางด้านบิยังกาที่เห็นกำไลข้อมือของลูคัสที่เข้ามาบำเพ็ญประโยชน์ เธอก็เลยถามลูคัสว่าไปได้มาจากไหน ซึ่งกำไลนั้นก็มาจากกลุ่มสมาชิก Morning Song หรือกลุ่มของแม่บิยังกานั่นเอง ลูคัสได้เล่าว่าเขาได้ไปลงชื่อสมัครแอปแอปหนึ่ง เขาก็เลยส่งกำไลมาให้ บิยังกาก็รู้ทันทีว่าแม่ของเธอหลอกที่จะเอาเงินของนอร์มี่ เธอจึงได้เตือนลูคัสว่าให้ถอดมันทิ้งไปซะ ลูคัสก็เลยชวนบิยังกาไปคุยกันต่อที่ร้านกาแฟเวเทอร์เวน ทางด้านเวนส์เดย์เธอได้เข้ามาเยี่ยมยูจินอีกครั้ง และเล่าเรื่องวันเกิดของเธอ ในวัยเด็กที่โดนเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กและเกมที่สยดสยอง แต่พอโตอะไรพวกนั้นมันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป แถมกูดดี้นั้นยังเข้ามาเตือนว่าเธอจะต้องเดียวดายและต้องเสียใจอีกด้วย จู่ๆหมอคินบอดก็ได้เข้ามาเยี่ยมยูจีนโดยถือดอกไม้ติดมือมาด้วยเธอบอกว่าแม่ของยูจีนนั้นเป็นคนให้เธอมาคอยดูแลยูจีนในขณะที่เวนส์เดย์กำลังจะกลับหมอคินบอดก็ได้ถามว่ากูดดี้ที่เวนส์เดย์พูดถึงคือใครเวนส์เดย์จึงตอบไปว่าเธอนั้นคือย่าทางห้างทางด้านนายกเขาได้สำเนามรณะของตระกูลเกตซึ่งมันก็คือใบมรณะของลอเรลเกตที่เป็นน้องสาวของการ์เรตเกตเวนส์เดย์เธอได้ไปหาไทเลอร์ที่ร้านกาแฟไทเลอร์ได้เอากาแฟมาให้เวนส์เดย์พร้อมกับเขียนข้อความสุขสันต์วันเกิดมาให้ไทเลอร์ยังบอกอีกว่าเค้กช็อกโกแลตนั่นเขาเป็นคนเลือกให้และถามว่าเธอไม่ชอบงานวันเกิดของเธอหรอเวนส์เดย์ก็เลยตอบไปว่าทุกวันนั้นมันก็เป็นวันของฉันไทเลอร์เลยบอกว่าถ้ามีโอกาสเราสองคนก็ควรไปดินเนอร์ด้วยกันสักครั้งเวนส์เดย์จึงบอกไปว่าเธอยังมีสิ่งที่ต้องทำอีกมากมายพร้อมกับยื่นรูปที่เธอวาดให้ไทเลอร์ดูว่าเขาเคยเห็นมันหรือไม่แต่เธอก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากไทเลอร์เลยทันใดนั้นนายอำเภอก็เข้ามาเวนส์เดย์จึงเข้าไปบอกว่าเธอพบข้อความในสุสานซึ่งมันก็ตรงกับข้อความที่เกิดขึ้นบนสนามแต่ทว่านายอำเภอก็ไม่สนใจที่จะทำคดีนี้อีกแล้วเวนส์เดย์จึงเข้าไปหาเซเวียเพื่อให้เขาดูรูปภาพที่เธอวาดไว้เซเวียก็เลยบอกว่าในความฝันของเขาเองก็เกิดขึ้นเหมือนกันที่นั่นมันคือคฤหาสน์เก่าของตระกูลเกตจู่ๆติงก็พบภาพวาดอะไรบางอย่างมันได้ดึงผ้าออกทำให้เวนส์เดย์ได้เห็นว่ารูปนั้นก็คือรูปของเธอที่เซเวียได้วาดออกมาเซเวียก็เลยให้เหตุผลว่าหลังจากงานเต้นรำเขาไม่สามารถลืมเวนส์เดย์ได้เลยจึงได้วาดรูปเธอออกมาเพื่อที่จะเป็นสิ่งแทนใจของเขาได้และนั่นก็ทำให้เวนส์เดย์ต้องรีบออกมาจากที่นั่นทันทีทางด้านบิยังกาเธอได้มาที่ร้านกาแฟไทเลอร์ได้ฝากบอกบิยังกาให้เอาผ้าพันคอที่เวนส์เดย์ลืมไปให้เธอก่อนที่ลูคัสจะเข้ามาหาบิยังกาตามที่ทั้งสองได้นัดเจอกันเอาไว้ส่วนทางเวนส์เดย์เธอได้เดินทางไปที่คฤหาสน์ของตระกูลเกตในขณะที่เธอจะเข้าไปสำรวจนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่ามีใครบางคนกำลังเดินออกมาทำให้เวนส์เดย์ต้องซ่อนตัวดูก่อนซึ่งคนที่ออกมานั้นก็คือนายกแล้วเมื่อนายกออกมาเขาก็รีบโทรหานายอำเภอเพราะเขาเจอหลักฐานสำคัญและรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังของเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้วนายกก็เลยนัดเจอกับนายอำเภอที่ร้านกาแฟเวนส์เดย์ก็เลยใช้จังหวะที่นายอำเภอเผลอขึ้นหลังรถของนายอำเภอและติดตามไปยังร้านกาแฟด้วยเมื่อนายกไปถึงในขณะที่เขากำลังจะข้ามถนนไปหานายอำเภอก็ได้มีรถขับมาชนเขาจนบาดเจ็บสาหัสเวนส์เดย์ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเธอจึงได้โดนสอบสวนไปด้วยเธอจึงได้บอกว่าเธอเห็นนายกออกมาจากคฤหาสน์ของตระกูลเกตแล้วโทรไปหานายอำเภอและนัดเจอกันที่ร้านกาแฟเธอจึงได้แอบขึ้นหลังรถของเขาออกมาในตอนนี้เธอคิดว่ามันต้องมีคนที่ไม่อยากให้ความลับถูกเปิดเผยจนต้องปิดปากนายกเพราะว่าเขานั้นรู้หลักฐานสำคัญในเมื่อเรื่องนี้เข้าไปถึงหูครูใหญ่เธอก็เลยสั่งล็อกดาวน์โรงเรียนไม่ให้นักเรียนทุกคนออกจากโรงเรียนเป็นอันขาดเวนส์เดย์จึงกลับเข้าไปที่ห้องไปพิมพ์นิยายของเธอต่อ จู่ๆครูทอนฮิลก็ได้เข้ามาหาเวนส์เดย์และมอบหนังสือไว้ให้เธอ เวนส์เดย์จึงได้บอกว่าเธอไม่ต้องการให้ใครมาสงสารเธอ เพราะแค่มีแม่และนักบำบัดมันก็เกินพอแล้ว หลังจากนั้นเวนส์เดย์ก็ได้คิดแผนการที่จะหลบหนีออกจากโรงเรียน เธอจึงได้โทรไปหาไทเลอร์ แล้วบอกว่าเธอจะไปเดทกับเขาในเวลาสองทุ่มคืนนี้ ซึ่งเธอก็ให้ไทเลอร์มารับที่ประตู และก็ปิดไฟรถด้วย นายอำเภอจึงได้เตือนลูกชายของเขาไปว่า อย่าไปยุ่งกับเวนส์เดย์เลย พ่อรู้จักพวกนี้ดี ไทเลอร์จึงบอกกับพ่อไปว่าพ่อกำลังจะพูดถึงแม่ใช่ไหม นายอำเภอก็ปฏิเสธ แล้วออกไปเยี่ยมนายกทันที ทางด้านเวนส์เดย์เธอได้เข้ามาชวนอีนิดให้ไปฉลองวันเกิดกับเธอ แบบเพื่อนสาวกันสองคน อีนิดจึงได้ตกลง หลังจากนั้นเวนส์เดย์และอีนิดก็ได้ไปขึ้นรถไทเลอร์ตามที่นัดเอาไว้ ทำให้ทั้งสองนั้นรู้สึกงงมากที่เวนส์เดย์ไม่ได้ทำตามที่ตกลงกันเอาไว้ ทางเซเวียเขาก็อยากจะขอโทษเวนส์เดย์เรื่องภาพวาด เขาก็เลยได้เข้ามาหาเธอ แต่ทว่าเขาก็พบเพียงติงเท่านั้น เขาจึงได้ถามว่าเวนส์เดย์ไปที่ไหน ทางด้านเวนส์เดย์เธอได้พาทั้งสองมาที่คฤหาสน์เก่าของตระกูลเกต ซึ่งข้างในนั้น เธอก็ได้พบว่ามีรถคันเก่าที่ชนนายกซ่อนอยู่ข้างใน อีนิดจึงได้บอกว่าเธอจะต้องรีบโทรหานายอำเภอให้มาที่นี่ ตอนนี้เลย แต่ทว่าเวนส์เดย์ก็ห้ามเอาไว้ เพราะเขาจะส่งเรากลับไปที่เนเวอร์มอร์ แล้วเราทั้งหมดก็จะโดนไล่ออก จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินสำรวจไปรอบๆ จนพบกับภาพวาดแคกสโตน และห้องบูชา ซึ่งเทียนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ยังอุ่นอยู่ เวนส์เดย์จึงได้บอกว่าเธอกับอีนิดจะไปสำรวจที่ด้านบน และให้ไทเลอร์ดูต้นทางอยู่ด้านล่าง เวนส์เดย์ได้พบกับห้องนอนของรอเรลที่ถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย ซึ่งที่น่าแปลกใจก็คือมันไม่มีฝุ่นเลยแม้แต่นิดเดียว ดอกไม้ก็ยังสดใหม่อยู่ เวนส์เดย์นั้นได้นำกองดนตรีในห้องของรอเรลกลับออกมาด้วย ทันใดนั้นไทเลอร์ได้บอกกับทุกคนให้หนีไป เพราะว่าปีศาจมาได้ตามมาที่นี่แล้ว ทั้งสองจึงวิ่งไปที่ทิ้งขยะทำให้ทั้งสองตกลงไปยังห้องใต้ดิน ในนั้นพวกเธอได้พบกับชิ้นส่วนของคดีฆาตกรรมทั้งหมดที่ถูกดองเอาไว้ในโหล หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้หาทางหนีออกไป ก่อนที่จะรีบไปช่วยไทเลอร์ แล้วพบว่าไทเลอร์นั้นเขาได้ถูกปีศาจทำร้ายจนบาดเจ็บ ในขณะนั้นเองเซเวียก็ได้เข้ามาพบทั้งสามแล้วช่วยพาไทเลอร์กลับไปทำแผลที่บ้าน ซึ่งในตอนนี้นายอำเภอได้กลับมาเห็นทุกอย่างพอดี เวนส์เดย์จึงได้พานายอำเภอนั้นไปดูสิ่งที่เธอเจอทั้งหมด แต่ทว่าเมื่อนายอำเภอถึงทุกอย่างก็ได้หายไปอย่างไม่มีร่องรอยทำให้นายอำเภอนั้นไม่พอใจเอามากๆ ที่พาลูกชายของเขาไปเสี่ยงตาย เขาก็เลยสั่งห้ามไม่ให้เวนส์เดย์มายุ่งกับลูกชายของเขาอีก หลังจากนั้นนายอำเภอก็ได้พาทั้งสามกลับไปที่โรงเรียน เมื่อครูใหญ่รู้เรื่องราวทั้งหมด เธอก็ได้เข้ามาต่อว่าเวนส์เดย์ที่ได้ละเมิดกฎของโรงเรียน และมันคือสิ่งที่ผิดร้ายแรงมากๆ ที่พอจะทำให้เวนส์เดย์และเพื่อนๆถูกไล่ออก เวนส์เดย์จึงได้เอาภาพวาดของโรวันออกมา เพื่อให้ครูใหญ่ดู แล้วพูดว่าเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะช่วยโรงเรียนเอาไว้ได้ เธอจึงได้ขอโอกาสอีกครั้ง โดยให้เพื่อนอีกสองคนนั้นก็พ้นผิดไปด้วย ครูใหญ่ที่เห็นแบบนั้นจึงให้โอกาสและยื่นคำขาดไปว่า ถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเพียงครั้งเดียว เวนส์เดย์ก็จะถูกไล่ออกทันที ทางด้านอีนิด เธอก็ได้เก็บข้าวของเพื่อที่จะย้ายไปอยู่กับโยโกะ พร้อมกับบอกว่าเธอพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับเวนส์เดย์แล้ว แต่ความเย็นชาของเธอทำให้รู้ว่าความพยายามมันก็ไร้ประโยชน์ อีนิดก็เลยเก็บข้าวของ แล้วทิ้งให้เวนส์เดย์อยู่ตามลำพัง ซึ่งมันก็ทำให้เวนส์เดย์นั้นนึกถึงคำเตือนของกูดดี้ที่บอกว่าเวนส์เดย์จะต้องโดดเดี่ยว เวนส์เดย์จึงได้เอากล่องดนตรีของโรเลลออกมา ซึ่งก็ได้พบว่ามีรูปของเธออยู่มากมาย เธอก็เลยคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดมันต้องเชื่อมโยงกันแน่ๆ ซึ่งเธอก็ต้องหาความจริงนี้ให้ได้ ทางด้านนายก ในเมื่อเขาเข้าใกล้ความจริงแล้ว ก็ได้มีคนดึงเครื่องช่วยหายใจของเขาออก เพื่อที่จะปิดปากของเขาไปตลอดกาล แล้ว อี พี ที่หกก็ได้จบลง